หัวหน้าผู้ตั้งใจหยุด เนี่ย
นี่อย่าง
ไปนั่งไปหลังบ้านมาหัน
ว่า
คุณยังพี่บ้านแม่ขึ้นมาเนี่ย
ผู้ใดนะผู้ใดนะพี่
พี่บ้านพี่บ้านแม่ขึ้นมา
ผู้บ้านที่ไหนล่ะ
อุ้ย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย แพ้วเพ้าแสงทองบอกเคยพ่อค่อยใหญ่ มาได้เห็นบอยสิริชัย ตะไคร้กูบ่เอากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สาว
สวัสดีค่ะเพื่อนบอย
เออ
ป้า
เออ
แอนแล้วแอน
อะไรคะ
เพื่อนก็คือเพื่อนได้เฮ้ย
แม่
เพื่อนกอดเพื่อนมันก็ว่าเป็นอย่างดอกสวยสวยพี่น้องฟังสวย
พอ สอยนะ
สวยสวยพี่น้องฟังสวย
สู่เลยแม่สู่เลย
กูว่าสน่อยบ่หัวจักแค่ผ้าแสงทอง
เออ
ปัดปล่อยสีได้ใช่เถือกลอกของ
เออ
แอนอรดีก็เลยบอกว่า
ว่า
เอากูก็หลงว่ะ
ไม่ไปแล้วกันบ่แม่ ไม่ไปแล้วกันบ่
ผู้สวยถือกว่านี่
ว่าถือเอาไป
บ่ถือมันบ่
เอาไหม
ให้โอกาสอีกรอบนึง
ให้ให้ ให้โอกาสเจ้าแก้ตัว
อีกรอบนึงสู่ไปนะ
อุ้ย ฮะ สมองก็บ่ไปว่ะสวยสวยพี่น้องฟังสวย
นี่
นกแต่แต่ นกแต่แต่บินทั่วไป
เอา พวงยังมีแม่
ไปเช้า
ไปเสา
ผู้บ้านสน่อยบ่หูจักแพ้วแพ้ว
เออ
บ่ไปอีหลีเลย มันก็บ่ไปว่ะ
ยอมแพ้ซะ
บ่มันถือ อุ้ย
เอามาเนี่ย
บ่มันถือบ่มันถือไข่ออกบ่สิได้ใช่ดี เอียงกะซา
นี่คือหัวหน้าบอยสิริชัยพร้อมด้วยแพรวพราวแสงทอง
กอดกันได้อยู่บ่เดากันบ่เป็นหยัง
เออ
เออ
มื่อนี้เมียข่อยบ่มาผัวเจ้าก็บ่อยู่แม่นบ่
หัวข่อยบ่อยู่คุยบ้านพี่เล่นไปนอนแล้ว
เออ
เออ
ไปนอนแล้ว
อย่าปาก
บ่มีปัญหา
เออ
แต่ว่าวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับคุณยายสวยด้วยนะ
ค่ะ
เออเป็นกำลังใจให้เพื่อนคือเก่า
จริงๆแล้วบ่อยากบอกเลยเพราะว่าหน้าห้างมื้อนี้มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งพิเศษด้วย
ใช่
แล้วก็บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นปกติไปมาหาสู่กันอยู่ประจำเพราะเป็นเซียวกัน
แม่ แม่
นะฮะแต่ว่ามื้อนี้พระประแดงโปรโมชั่นจัดให้แบบเป็นตะย่านครับ
เป็นตาญาติ
เอาหมอลำใจกระลอยมาประชันกันกับแพ้วพ้าวแสงทอง
เออ
บัดเอาข่อยเอาข่อยมาผู้เดียวบัดซุ่มนี่มันมาทั้งผัวทั้งเมียมันแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าได้มาทั้งผัวทั้งเมียซื่อๆเนี่ย
เออ
ลูกป้าปัดสุขคนเอาโลด
เอาลูกมาทั้งสองคนเลยบ่
ทั้งซี่แก้มทั้งน้องเพชรพิมดา
ค่ะ
เออ ครับ
บอย บอยอย่าเบ้าอย่าเบ้า มือนี้บอยบอยได้มาผู้เดียว
มากับไผ
เออ
น้องอาร์ตก็มาด้วยคิดถึงน้องอาร์ตจังเลย
แม่ แม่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  เดี๋ยว หัวหน้ามันเที่ยวแต่สัว
มุก
น้องน้องชายได้นี่ อาจะอาสบายดีวะลา อาไอ้ก่อน บาทเนี่ย
นี่ ผัวผู้ใดผู้ยืนเบิ่งอยู่ข้างห้าง
เอาเอาไปไปนอนละตี
อย่านะมันจะเป็นประเด็นอีกนะ
อันนี้กับเพื่อนอันนี้กับน้องเออ
ครับ เมื่อนี้เมียมามาแต่ว่าเอาน้องเมียมานำอยู่เด้อ
อ่า
ป้าพี่น้องเป็นไหนครับอยู่หน้าห้างเป็นจังไหนเนี่ย เมื่อเจ้าปวดประสาทคือข่อยบ่
กำลังแยกประสาทห้องที่เป็นบ้าแล้วเดี๋ยวนี้
หลังเวทีบางหันข่อยเกือบไม่ร้องเพลงแพ้วเผาเลย
เจ้าคือบ่หลับไว้น้ำในสนาม
เออปล่อยน้ำใส่หน้าน้องบ่สั่น
เอาแม่
เอาปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเนี่ยอาจารย์
เป็นเกียรติ
อันนี้ที่มาเอิญเจ้าไปพุ่นเด้เนี่ย
เอาไปบ่ได้มาหยัง
ร้องเพลงอยู่นี่แล้วไปหากินทั้งน้ำข่อยเนี่ย
ไป ได้เลยค่ะ
โอเค
พอสิไปลองเพลง
จังไหนจังสิขึ้นว่าข่อยเดาบ่เป็น
โอ้ยกระจักกันเนาะ
ท่านข่อยเดาบ่ดีนี่แอนอรดีบ่เอาเฮ็ดผัวแล้วข่อยสิบอกให้
อันว่าเด้าดีคือว่าได้ลูกจักเทีย เด้าจักได้
โอ้ยทางนี้หมู่ข่อยเดาเอามีแห้งหมู่เจ้าเดาเอาลูกเนาะ
เห็นตาจมว่าอยากได้ลูกอยากได้ลูกน้องโรเล็กน้องโรเล็กสะดอก
เออ ย้อนมันเอิ้นซื้อไว้ก่อนนี่ล่ะข่อยว่า
บอก
เออ
แม่แม่ป้ากันทาผูกแขนน้องโลเล็กอยู่ แม่ป้าเอฟซีแม่ป้า
แม่ป้าหยอดกระปุกไว้จะมาได้ใส่หมดน่ะ
ผู้ใดอยากเบิ่งบอยสิริชัยเดาแขนแขนอยู่นี่ขอเสียงเด้อ
เจ้าอีกยุติ ให้น้องเมียไปเดาซะ
ผู้ใดอยากเบิ่งน้องอาเดาขอเสียงเด้อ นี่เจอว่าวะเนี่ยคิดผิดแล้วที่มานั่งในบอยสิริชัย
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเทเราเดาให้เราสอยเนี่ยเรามีสอยบ่
เอาไม่สอยพ่อบ่า
ขึ้น ขึ้นห้านหมอลำก่อนนี่ต้องมีสอยเด้
มารับเย่กับสอยเป็นเอา
ตายเดี๋ยวซอยจากไหนระบาดเนี่ย เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินควมไปไฟ นาไปที่ผู้ใดของไงอ้าออกกว้างๆว่ากันนะ เออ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 แม่แม่ แม่
เออ
เจ้าเฮ็ด
อันนี้ เดี๋ยวครับทั้งหมด
ไอ้เนี่ย
ครับ
อันนี้ทั้งกวางทั้งใหญ่สำล้านมันเลย
ลานมันใหญ่ใหญ่
แมน เหม็น ทั้งเวทีนี่ตึ๊บเลย
ไปว่ายุกิน
หยังกินหยังตอนนี้แท้กินหนีหัวหน้าคอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบอกแล้วเป็นแม่ยาไม่ยิ่งจะไปหากินปลาเค็ม
เอามันเป็นยัง
มันกินเดียวกันกับปลาเค็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว กินแค่ไข่แอนเอาแล้วดีบ่
กินเดียวกันครับปลาหมึกอยู่หน้าห้าง
ของเป็นกินดีดีแต่หีกับป้าเมือง แต่นั้นจมมาของเขาเหม็นก็เขาเหม็น
มัน เหม็นอยู่แต่ว่าคันในซีมแล้วลูกมีลูกใส่บ่ว่างเลยมาสั่น
นะ เอ้ยบัดนั้นบัดตาห้องเอาห้องของห้องเมียนบัดนี้นั้นเอาหัวถุยเอากับพ่อกันโลก อ่ะ เจ้าเอฟซีเมืองเนลา
โอ้
ใครที่ขึ้นเวทีแสงทองฟินแลนด์
ย
ไม่รอดสักคนค่ะ ขึ้นมาแล้วต้องเดาขึ้นเวที
อย่าไปเดาอยู่ใกล้หลายเอฟซีมันบ่ได้ใส่แมสนะ
ได้ยินมาป้องกันกันชุดมาเลยซัก เออ
ขอบคุณจ้า
มา
เดาใส่ท่าไหน
ฮะ เอาให้เพิ่นเอาเงินสักวัน ขอบคุณเขาผัวข่อยกับว่าไปใส่อยู่วันนี้
เงินเราบักหลายเนาะแล้วมาสิไปไว้
คันบ่ค่ามาเดี๋ยวผัวก็สิเอานี่พ่อใหญ่นี่นะเป็นผัวจะเป็นเราสปอร์ตให้ เอออ่านมาลูก
นี่ไอ้หมู่ข่อยน้ำบ่นี่
เด้น้อยเอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ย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 เด้อใช่เด้อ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  แห้งก็ดีแห้งก็ดี
กางเกงมันนี่แตกเป้านะ
ขอบคุณค่ะ
เด้าแบบนั่งได้บ่ เด้าแบบนั่งได้บ่ นั่งเด้าไหม นั่งว่าได้แน่กางเกงปิด
โอ้ยถือว่าช่างให้อย่างเดียวนี่เป็นหัวหน้าเป็นเขาเบิ่งตัว เด้น้อยเอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ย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 ได้ใช่เด้อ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  มันว่าแอนเดี๋ยวจะดีเบิ่งได้สดปฏิได้เย่อีกล่ะ เดี๋ยว หัวกูไปใส่ล่ะ คุยบ้านคุยบ้าน ไปใส่ล่ะ มาเดาไอ้เพิ่นเบิ่งแน่เราจะได้ลูกสองคนน่ะนะ
บอดมีว่าเตรียมตัวไปพูดแล้ว
พ่อพ่อ เฮ้ยบอกข้าค่อยเสียเอ้ย
โอ้ย มาเด้อมาเด้อเมียลา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาบอกสูตรเนี่ย
ว่ากำลังนอนอยู่ดีๆอยู่ เมียเออก็ได้เฝ้าเรียนขึ้นมา
กันเมียเอิญน่ะป้าโลด
ว่าจังไหนแม่
เจ้าไอ้ไอ้บอดีใช่บางแง่เราจะได้ลูกสองลูกสามอ่ะนะ
เฮ็ดจังไหนได้ได้ลูกสองลูกสาม
ใส่น้องโลลิกนั่น เอาเพื่อแตก
จริงๆเด้าซูเมอร์นี่จนว่าน้ำผลิตบ่ทันผู้นี้
แม่นว่า
แต่ว่ามันอาจจะบ่ถือสูตร
บ่ถึกสูตร
เออ
เออ
มันต้องเบิ่งสูตรอุดรธานี มาอาจารย์
เด้อไอ้เอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ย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 ได้ใช่เด้อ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 
ฟ้า
เฮ็ดมันนี่กันสี่กูเลย
บอ
เด้าเด้าครับมานี่แพ้ว่าแสงทองสิบ่ไหลตายไปบุญ
เดาซื่อๆนี่ล่ะเห็นว่าไอ้บ่ได้เอาเมียมานำ
มา สมซาสมลืออีหลีกูว่าเป็นหนังญี่ปุ่น ซุ่มใส่รองเท้าส้นสูงไหม
ใส่ใส่เบิ้งก็น่ะ
ใส่กระปุก
ไปบ้านเห็นไอ้เดาอยู่
ว่าไอ้ไอ้เด้าแล้วว่างั้น
เตี้ย
บ่ได้ซ้ำเจ้าดอก
เออกระเบื้องเอาตัวเขากับผ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดจะไหนจะไหนลูกสองลูกสามกัน
ครับ
จำสูตรได้แล้วที่แรกมันเด้าขาเดียว
ขาเดียวก่อน
เออเออเออ
วันนี้มันสีเด้าอีกขานี่
เออ โอ้ยเอา เสียงปรบมือสดๆให้ไอ้บอยซีรีใช่นะคะ
โอ้
ต้องขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นเด้
อบ แมนครับอบอุ่นคือเขาตอนแรกกังวลเพราะว่ามือนี้มีหมอลำหลายวงอยู่ไกลเคียงเนาะ
เด้
ญาติพี่น้องบ่มาหาแต่เสื้อว่าพี่น้องอยู่หน้าห้าหน้าเวทีมาด้วยความหักมือนี้
เรียบร้อยแล้ว
ไม่หนังล่ะ
เมีย
ได้สองคนละพ่อละ เป็นกำลัง
พอแล้ว
ไปเชียร์มุกกูนี่
พอแล้ว พอจิตาเลี้ยงลูกเจ้าเดี๋ยวบัดนี้
ได้ได้จักคนเราละเอายากเอาง่ายก็ได้
เออ
เนาะสิมาผ้าแพ้วผ้าไปพุ่นนี่บ่เนี่ย
เอาก็ได้
เจ้าเสียภารกิจหรือเจ้าจะไปน้องข่อยเดี๋ยวนี้เลย
ไปได้นี่แหละ
ไป
เอาเอาเอา ไม่เอา
จะมือทีมกูควาย
ไปข้าวเดียว
แต่ข้าเดียว
สิไปจะบอกลูกน้องแม่จะคัน
อ่ะ
เออ
มึงจะมาลูกน้องเจ็บหัวกับเบิร์น
หัวกับเบิร์ แม่ผัวกับเบิร์
ผัวมาไม่ผัว
ไปน้องแน่
ผัวมาไม่ผัว
ลูกกูสร้างอีห่านี่มา
หัวหน้าบ่ลูกน้องไปจะคนบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว